โควิดไม่กลัวเลยครับ กลัวไม่มีจะกินมากกว่า <laughs> รอบแรกมารายรับเป็นศูนย์เลยครับ รอบสองมานี่หนักเลยครับ ก็ต้องขายรถไป1คัน เพราะว่าไม่ไหว เพราะว่าทางแบงค์เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย
มาก
แค่พักชำระหนี้ให้แค่6เดือน แล้วหลังจากนั้นก็ทวงอยู่ตลอด
ตอนนี้พี่โจทำอะไรอยู่บ้างนะครับ
ขับรถพานักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ ก็คือผม contact กับบริษัทที่เขา co กับเรือสำราญอยู่ แล้วเขาจะส่งตัวเลขรถมาว่าต้องการใช้รถกี่คัน แล้วผมก็จัดรถให้เขาไปรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มีไกด์พาเที่ยวในตัวภูเก็ตเนี่ยครับ
ซึ่งรายได้ดี
รายได้ก็พอประมาณ ทุกคนก็ happy ครับ
พอโควิดมา
ก็รายรับเป็นศูนย์ ทุกคนก็แย่หมดเลยครับ ก็หลายๆคนก็โดนยึดรถไป ต้องขายรถไป กลับไปอยู่บ้าน ทำสวนทำอะไรเงี้ยครับ ตัวพี่รายรับเป็นศูนย์เลยครับ ที่ผ่านมาไม่มีรายรับเข้ากระเป๋าเลย
แล้วพี่อยู่ได้ยังไง
อาจจะเป็นเพราะบุญเก่า <laughs> แล้วก็พอดีว่าพี่ไปช่วยงานที่วัดมีวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้าน พี่ก็เอารถคันนี้ไปช่วยรับครูบาอาจารย์ คือให้บริการฟรีอะไรด้วยนะฮะ แล้วญาติโยมที่เขาเห็นเขาก็สงสาร เขาก็ให้ค่าน้ำมันบ้าง ให้ได้กินข้าววัดบ้างอะไรเงี้ยครับ <laughs> แล้วทีนี้เขาอยากจะไปเที่ยวไหนเขาก็ใช้รถพี่ไปเขาก็ให้ค่าบริการบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยพอได้ถูไถไปครับช่วงนั้น ป่าตองเนี้ยช่วงหน้า high season เนี้ย รถติดมากเลยครับ ครับเวลาจะมารับลูกค้าเนี้ยต้องมาก่อนเวลา มาแบบฉิวเฉียดไม่ได้เลยครับ รับลูกค้าไม่ทัน แล้วเราก็จะมา standby รอเวลาที่ลูกทัวร์ลงมา ก็ขับเที่ยวพารอบเกาะ บางเดือนได้หลักแสนอยู่นะฮะ ที่พี่กระทบจริงๆอะนะฮะ หลังจากมีนามาเนี้ยพี่ก็จอดสนิทมาเลยฮะ นี่ครับป่าตองเงียบสงบมากเลยครับ ไม่มีนักท่องเที่ยว ซึ่งที่ผ่านมา คนจะเต็มหาดหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้เงียบสงบ อันนี้คือ walking street นะครับ บางลาเขาจะปิดถนนให้คนเดิน ซึ่งจะเห็นแต่คนเต็มถนนหมดเลย แต่ถ้ามาตอนกลางคืนนะครับ แบบไม่มีผู้คนเดินเลยครับ เงียบสงบเลยครับ ผมรักในงานตรงนี้เพราะขับรถมาก็ 20 กว่าปีแล้วครับ ถ้ารอบ3มาสงสัย พี่อาจจะต้องยอมแพ้แล้วครับ รอบ3เนี่ยคงไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ารถยังต้องผ่อนอยู่ด้วยครับ ในการเรื่องการช่วยเหลือนะครับ ผมว่าอยากให้รัฐบาลเขาช่วยเหลือเรื่องการพักชำระหนี้ คือไม่ได้ช่วยผมคนเดียวหรอกครับ ช่วยหลายๆ คนในภูเก็ตที่เขาเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ถ้าได้พักสัก2 ปีครับ ผมว่าจะดีมากๆเลย เพราะเราให้ท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวแล้วอะไรอะไรก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้ในภูเก็ตที่ว่าเขาประเมินกันนะว่าคนภูเก็ตมีรายรับ ต่อเดือน เดือนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทได้มั้งครับ ใช่ไหมต่อหัวครับค่าประเมินว่าวันหนึ่ง ไม่ถึง100อะครับ รายรับต่อคนสึนามิมายังไม่น่ากลัวเลยนะฮะเพราะแป๊บเดียวก็ฟื้นแล้ว แต่โควิดนี่โอ้โหทำให้หลายๆครอบครัวต้อง เดือดร้อนกันนะฮะ